เปรตภูมินี่ก็คือบุคคลที่ตายด้วยความโลภนะมีความโลภในจริตอยู่ในหัวใจเนี่ยอยากได้ของคนอื่นอย่างเงี้ยนะบางครั้งไปขโมยและไปลักเอาของที่ไม่น่าขโมยเช่นขโมยของวัดตายไปแล้วด้วยอำนาจของบาปเนี่ยก็ไปเกิดเป็นเปรต
อืม ค่ะ อือฮึ
นะครับวันนี้เป็นเทวดาอยู่มีวิมานมีนางฟ้าแต่พอบุญกุศลก้อนนี้หมดลงแล้วคิวถัดไปเป็นบาปอีกก้อนหนึ่งเราต้องรับผลบาปตามคิวนะพอคิวบาปมาปุ๊บจากสวรรค์ปุ๊บตกลงมานรกภูมิข้างล่างไม่ได้ผ่านมามนุษย์นะ
อือฮึ หมด ค่ะ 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 ลง ค่ะ อือฮึไม่ได้ลดทีละขั้น
ไม่ได้ผ่านมาเดรัจฉาน แล้วแต่คิว
ค่ะ
ถ้าเขาเป็นญาติกันจะเห็นง่ายที่สุด
ถ้าเขาเป็นญาติกันหมายถึงเราเป็นญาติกับคนที่ไปเกิดเป็นเปรต
กับเปรต ใช่จะเห็นได้ง่ายที่สุดและที่เราเห็นเพราะอะไรเพราะว่าเปรตเนี่ยหิวอย่างรุนแรงกินอะไรก็ไม่ได้เขาบอกว่าปากเท่า
ใช่ปากเท่ารูเข็ม
รูเข็มใช่ไหมมือเท่า
ใบลาน
เพราะนั้นเขาเสพอาหารทั่วๆไป
ไม่ได้
ไม่ได้เขาเสพได้เพียงแค่บุญกุศลที่เราอุทิศให้
อืม ค่ะ
แต่บุญกุศลเนี่ยคนดีที่สวดมนต์และแผ่เมตตาอุทิศกรวดน้ำให้เนี่ยเราหยิบคนมา100 คนเนี่ยคนสวดมนต์แผ่เมตตากรวดน้ำเนี่ยจะมีสักกี่คนใน100 คน
อือฮึ
ผมว่ามีไม่ถึงครึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเปรตก็หิวกันต่อไป
อืม
นะเวลาเขาหิวมากๆเนี่ยถ้ามีญาติเขาโคจรมาใกล้เขาจะพยายามสื่อสารกับญาติเขา
เออ ให้เห็น
ให้เห็นให้รู้แล้วก็ให้ทำบุญกรวดน้ำไปให้
ค่ะ
ถ้าญาติเขาบวชเณร
ค่ะ
ถ้าญาติเขาบวชพระ
อืม
เกิดกุศลอย่างยิ่งใหญ่ในการทำบุญนะคือการบวชคือปวัชชะการบวชเนี่ย
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบรรพชาอุปสมบทก็ตาม
อือฮึ
เปรตก็ย่อมปรากฏกายเพื่ออนุโมทนา
อือฮึ
หรือรออุทิศบุญกุศลให้
ค่ะ อืมเข้าใจแล้วค่ะ
นี่พี่แอลเข้าใจยัง แต่จริงๆแล้วเปรตไม่ได้อยู่ที่วัด
อือฮึ
ที่ผมชวนคุยวันนี้ในหัวข้อผมไม่ได้หลงประเด็น
ค่ะ
ผีบ้านผีเรือนบางบ้านบางเรือนก็มีเปรตเป็นผีบ้านผีเรือน
โอ้อาจารย์
บางบ้านบางเรือนบุคคลที่ตายในเรือนนั้น
ค่ะ อะฮะ
มีความโลภอยู่ในดวงใจก็ไปถืออุบัติเป็นเปรตแต่สถานที่ที่อุบัติขึ้นนั้นก็คือเรือนที่ตัวเองหวง
ค่ะ
คือบ้านที่ตัวเองห่วงคือทรัพย์สินสริงคารที่ตัวเองปล่อยไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือเป็นบ้านที่โกงเข้ามา
ค่ะ
เงินทองที่ปล้นเข้ามา
อะฮะ
ช่อฉนมาก็จะต้องมาเกิดในที่แห่งนั้น
เออ
ถ้าญาติตัวเองยังดำรงอยู่ในเรือนในบ้านก็จะเห็นกันแน่นอน
ค่ะ
ในวันใดวันหนึ่งที่บุญกุศลมันเฉียดใกล้ก็จะเห็น
อืม
และเมื่อญาติเห็นถ้าตกใจกลัวไม่มีธรรมะไม่มีผู้ใหญ่ไม่มีพ่อแม่สั่งสอนไม่มีพระสั่งสอนก็จะไม่ทำบุญให้ก็เข้าใจว่าเห็นผี
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าต้องเห็นกันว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 นไป
วนๆอยู่อย่างนั้น
จนกว่าจะได้รับการกรวดน้ำอุทิศกว่าเขาจะอิ่มเขาก็จะโชว์ตัวอย่างนั้นเนี่ย
เขาพยายามสื่อสารกับ
กับญาติเขาเอง
ถ้าไม่ใช่ญาติเขาจะมาสื่อสารได้ไหมคะ
จะยากมาก
ยากอ๋อคืออาจจะต้องแบบอยู่ดีๆจะไปโผล่ให้คนทั่วไปเห็นจะยากเพราะอืม
จะยากมาก อาจจะยาก มากก็คืออาจจะได้ถ้าคนที่เห็นเนี่ยเป็นผู้มีกุศลมากเช่นเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเป็นพระภิกษุปฏิบัติดี
ค่ะ อือฮึ ค่ะก็จะมีโอกาส
แต่คนพวกนี้เวลาเขาปฏิบัติมาใจเขาดีใจเขานิ่งใจเขามีกำลัง
อือฮึ
เวลาเขาเห็นเขาไม่ตกใจ
อืม
เวลาเขาเห็นเขาก็รู้ว่ามาทำไมเขาก็ส่งอาหารบุญ
เขาก็แผ่เมตตาไป เออค่ะ
ส่งเมตตาไปได้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นญาติเขาเองเนี่ยและคำว่าญาติเนี่ยพวกเราอย่าตีความหมายตีบแคบอยู่แค่ลูกหลานพ่อแม่นะคำว่าญาติเนี่ยหมายถึงเหลนของเหลนของเหลนก็ได้นะ
พ่อแม่ คือสืบ DNA กันมาอาจจะ
อยู่ในสายเลือด
จนสืบหาไม่ได้แล้วแต่เขาก็ยังเป็นญาติเรา
ยังเป็นญาติในบลัดไลน์ในสายเลือดกันอยู่
ค่ะ
Okay.
เราไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้ว
อืม อาใช่แล้วอาจจะเราเห็นเขานี่แหละแต่เราไม่รู้จักแต่เขาก็คือญาติเรา
ใช่ เขารู้จักเรา
อาจจะอยู่สายแบบบรรพบุรุษเป็นปู่ของปู่ของปู่ของปู่แต่เขาก็จะรู้ว่าเขาเป็นญาติเราแต่เราเนี่ยเกิดมาใหม่เราไม่รู้
ใช่ ใช่ ไม่รู้ตัวเปรตเนี่ยเวลา
ค่ะ
รับบุญรับบาปรับอานิสงส์ของบุญบาปสมมติไปเกิดเป็นเปรตเนี่ย
ค่ะ
ก็มีอานิสงส์ของอายุไขอะนะอายุไขบางทีเป็นกับเป็นกันอย่างเงี้ย
อืมเป็น
นะไปเสวยผลบุญเป็นเปรตเป็นเวลาสองอสงไขยสมมตินะ
แปลว่า
ก็ต้องยาวนานมากไอตัวเราเป็นมนุษย์เกิดตายเกิดตายวนเวียนซ้ำซากเราย่อมจำญาติเราไม่ได้
ค่ะ อะฮะ
เป็นอย่างนี้
แล้วที่อาจารย์บอกว่าเป็นช่วงเนี่ยคือมันนานขนาดไหนเหรอคะที่
อันนี้แล้วแต่อำนาจของบาปไง
อ๋อ
สมมติเราทำบาปไว้มากเราก็ต้องมาเป็นเปรตนาน
เยอะเราก็ต้อง อืม
ถ้าเราทำบุญไว้เยอะเราก็เป็นเทวดานาน
ค่ะ
ถ้าเราทำกุศลตอนเป็นมนุษย์เนี่ยทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ยารักษาโรคบำรุงพ่อแม่เลี้ยงดูอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
เราก็เป็นมนุษย์ที่ไม่ค่อยจะมีโรคมีอายุขัยนาน พี่แอลเข้าใจยัง
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นกระบวนการของอายุขัยเรื่องของบุญบาปเนี่ยนี่คือสิ่งที่พระเจ้าสอนทั้งหมด
อือฮึ
ทีนี้ในเรือนของเราเนี่ย
ค่ะ
บางเรือนก็มีเปรตเป็นผีบ้านผีเรือนบางเรือนก็ไปเป็นอสุรกายนี่ยังไม่ได้มีแค่แก๊งเปรตนะ
หมายถึง ที่อยู่ที่บ้าน
<laughs> ใช่
ที่เราเรียกว่าผีบ้านผีเรือนอาจจะเป็นเปรตก็ได้
หรืออสุรกายก็ได้
อสุรกายก็ได้ โอ้อาจารย์แล้วเราเอาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะ
ฟังก่อนละกันนะ
ตื่นเต้นอะ
<laughs> อสุรกายคือใคร
ค่ะ
อสุรกายเนี่ยก็คือตอนเป็นมนุษย์
ค่ะ
ไม่เอาของคนอื่น
ไม่เอาของคนอื่น
เป็นคนรักษาศีลข้อที่สองของคนอื่นไม่เอา
ค่ะ ค่ะอสุรกาย
ใช่เมียคนอื่นลูกคนอื่นก็ไม่เอาถ้าไปยุ่งกับลูกเมียคนอื่นก็จะไปปีนต้นงิ้วอยู่ที่สัตว์นรกแหละ
ไม่ยุ่งค่ะ ค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนที่โมโหเก่ง
โมโหเก่ง
อสุรกาย
ค่ะ
มีโทสะจริตมากโมโหเก่งแค้นเก่งนะเวลาใคร เขาทำอะไรไม่ดีเนี่ยให้อภัยคนไม่เป็น
อาฆาตมาตร้ายเขาอยู่ตลอดค่ะ
เป็นศัตรูการค้าก็แบบเราไม่ใช่ทำอะไรผิดอะแต่กูไม่ปล่อยให้มึงรวยกับกูอะ
อือฮะ เออ
กูไม่ปล่อยให้มึงขายดีกับกูอะ
ก็คือหาวิธีกลั่นแกล้งเขาหาช่อง
ไม่กลั่นแกล้งด้วย
แค่อาฆาตแค่ใจเนี่ยเหรอคะ
แต่ใจมันไม่ยอมใจมันต้องโกรธใจมันต้องเอาชนะ
ค่ะ ค่ะ
ใจที่ประทุษร้ายแต่ก็ไม่ได้ทำความผิดอะไรเลวร้ายนะ
ค่ะ อ๋อไม่ได้ไปลงมือกลั่นแกล้งไม่ได้ไปวางยาไม่ได้ไปวางหมากอะไรทั้งสิ้นแต่ใจเนี่ยรู้สึกว่าแบบไม่ได้
ไม่ได้เวลาสมมติเป็นพ่อคนเป็นแม่คนลูกหลานเนี่ยมันทำตัวไม่เหมาะไม่สม
ค่ะ ค่ะ
ก็โกรธลูกโกรธหลานด่าทอคือชีวิตใครชีวิตมันอันคำนี้เขาไม่เข้าใจก็โกรธและความโกรธเนี่ยพอดองไว้ในจิตใจมากๆมากๆเมื่อตายจากความเป็นมนุษย์ด้วยอำนาจแห่งโทสะจริต
อือฮึ ค่ะ
ก็จะไปเกิดเป็นอสุรกายทีนี้อสุรกายพิเศษหน่อย
อสูรกาย อือฮึ
นะ อสุรกายที่สมมุติว่าตอนเป็นมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
เรียนคาถาอาคมนี่มันต่อจาก
ค่ะ
episode ที่แล้วนะ
อะฮะคือดันมีวิชา
ไปเรียน Black Magic มา ไปเรียนไสยเวทมาไปเรียนคงกระพันมา
ค่ะ ค่ะ
ไปเรียนสักยันต์ฟันแทงไม่เข้ามา
ค่ะ
แล้วก็มีอำนาจของจิตพอสมควรนะแต่ตัวเองอ่ะขี้โมโห
อือฮึค่ะ อือฮึ
นะไปเรียนของดีวิชาครูบาอาจารย์ให้มาแต่ตัวเอง
ค่ะ อา ขี้โมโหโกรธ
ขี้โมโห มีความโกรธมีความโมโหเนี่ยพอตายจากความเป็นมนุษย์เขาก็จะไปเกิดเป็นอสุรกาย
ค่ะ ค่ะ
ที่ยังมีฤทธิ์อยู่
อ๋อเพราะว่ามีวิชา
มีวิชาติดตัวดวงจิตนั้นจะเป็นดวงจิตที่มีฤทธิ์ติดตัวด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็จะคอยติดตามลูกศิษย์เขาคนพวกนี้มักจะเป็นอาจารย์ทางด้านไสยเวท
ค่ะ
แต่ไม่ใช่โหราศาสตร์นะโหราศาสตร์เป็นศาสตร์สีขาว
ค่ะ อืม
เราถ้าผมตายผมไม่ตามมาดูใครนะลูกศิษย์นะ
<chuckles>
แต่จะเป็นไสยเวทคงกระพันสายวิชาที่เหนือมนุษย์อ่ะ
อือฮึ ค่ะ
นะ
แล้วหมายถึงคนแบบเนี้ยที่เขาไปศึกษาวิชาแล้วอย่างเขาต้องมีลูกศิษย์ด้วยเหรอคะหรือว่าเขาแล้วถ้าเขาแค่เป็นไปเป็นลูกศิษย์แล้วเขาจะไปตามใคร
สายพวกนี้เวลาเราศึกษาเนี่ยเราก็ต้องมีอาจารย์ใช่ไหมครับพอมีอาจารย์เสร็จตัวเขาศึกษาใช้ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
เมื่อเขาใช้ให้ประโยชน์กับใครก็ตามคนคนนั้นถือว่าเป็นสิทธิผู้รับประโยชน์
อืมคือ อ๋อค่ะ
แบบนี้
อ๋อ
เพราะนั้นกระบวนการพอมันส่งต่อกันไปดวงจิตเขาตายจากความมนุษย์ไปเกิดเป็นอสุรกายผู้มีฤทธิ์
ค่ะ เป็น อสูร อสูรผู้มีฤทธิ์ค่ะ
ผู้มีฤทธิ์ เวลาลูกศิษย์เขาซึ่งใช้วิชาเดียวกันปรารถนาความช่วยเหลือ
อื ม
อสุรกายตัวนี้ก็ต้องไปช่วยลูกศิษย์
ค่ะอือฮึ
เป็นทอดๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะนั้นกระบวนการของอสุรกายเนี่ยถ้าหากว่าเป็นบุคคลในเรือนนี้ในตระกูลนี้ในครอบครัวนี้ตายไป
ค่ะ
แล้วด้วยอำนาจแห่งความโกรธด้วยอำนาจแห่งวิชาของตัว
ค่ะ
ก็ไปบันดาลให้เกิดเป็นอสุรกาย 15 วันข้างขึ้นจะมีฤทธิ์เหมือนเทวดาคนหนึ่ง
อสุรกาย อืม
15 วันข้างแรมข้างแรม
ค่ะ
ผิวพรรณเป็นตุ่มเป็นต่ำซามสกปรกเหมือนผีตัวหนึ่งแล้วกินอุจจาระเป็นอาหารกินอาหารทิพย์ไม่ได้
อืม
15 วันข้างขึ้นดวงจันทร์ผ่องใสเนรมิตอะไรกินได้เป็นทิพย์หมดเลยคือบุญก็ทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
บาปกรรมก็ทำ
ค่ะ
ก็จะไปเกิดเป็นอสุรกาย
โอเคเป็นอสุรกาย
อสุรกายเนี่ยเวลาขอโชคขอลาภเขาก็ให้นะแต่ว่าเราต้องขอใน15
ค่ะ
วันข้างขึ้น
อื
เพราะตอนนั้นกายและภูมิเขาเนี่ย
ม เขาดี
เป็นฤทธิ์อยู่
อ่า
แต่ถ้าเป็นอสุรกายแก๊งนี้แหละที่ประชาชนคนไทยและชาวโลกเชื่อว่าเป็นเทวดา เขาก็จะวนเวียนอยู่ในบ้านเรา
ค่ะ
คอยเสพบุญกุศลคอยช่วยเราคอยเตือนเรามีโจรจะขึ้นบ้านถ้าช่วงเวลานั้นเขามีฤทธิ์อยู่เขาจัดการโจรให้ก่อนเรา
อืม
เราแทบไม่รู้ตัวเลยว่า
จะเกิดเรื่องไม่ดี
มีโจรจะขึ้นบ้านบางทีโจรขึ้นมาเนี่ยตกกระไดขาหักเนี่ยนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต